สวัสดีครับผม พบกับเราศรีดอกเงินช้างด่างนะครับ วันนี้เราก็เอาแม่พัง ลึกมากนะครับผม เข้าจากถนนใหญ่ก็ประมาณ 30 โลนะครับ ถึงที่บ้านพักนะครับ นี่ก็พังศรีดอกเงินและพังโบนะครับผม สองเชือกนะครับ แล้วก็พังตังเมกับซาร่า อะไรนะ ลูซี่นะครับ ลูซี่ ตังเม ลูซี่ พังศรีดอกเงิน พังโบนะครับผม ก็ทางเข้ามาลึกแล้วก็ทางโค้งเยอะด้วยนะครับผม นี่ก็พังศรีดอกเงินกับพังโบนะครับผม ดีใจนะครับผมที่ได้เข้าภูเก็ตนะครับผม มีปางรับสองเชือกนะครับ แล้วก็ทำไปย้าย 2 วัน 3 วันนะครับ ถึงจะได้ แล้วก็ตังเมซาร่า ดูข้างหน้านะครับผม ทางนี้รถมอไซค์นะครับผม อีกสามคันนะครับผม แล้วก็ซาเล้งข้างล่างอีกนะครับผม มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ช้างสี่เชือกนะครับผม เป็น 10 ล้อยาวนะครับ ล้อช่วงยาวมากนะครับผม ก็ประมาณ 7 เมตรนะครับ ดูพังโบเต้นนะครับผม โยกตลอดทางนะครับ ดีใจนะครับผม ควาญก็จะคุมหน้าหลังนะครับผม กลัวแบบเล่นรถเล่นอะไรนะครับผม นี่ก็ดูทางนะครับผม พ่อควาญก็ดีใจ ดีใจทุกคนนะครับผมที่ได้เข้าไปอยู่ภูเก็ตนะครับผม ก็โชควาสนายังดีนะครับผม ได้เข้าภูเก็ตนะครับ ไม่ได้ขนช้างกลับบ้านนะครับ เราก็ภาวนาทุกวันนะครับผม ให้มีที่อยู่นะครับผม ดูพังศรีดอกเงินนิ่งมากนะครับผม ยืนดีใจนะครับผม ก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนบ้างนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ พังศรีดอกเงินก็พิงเหล็กอย่างเดียวนะครับ พิงไว้เวลารถเบรก ช้างก็จะไม่อันนั้นนะครับผมไม่พังก็จะชนเหมือนเบรกอย่างนี้ เขาก็จะเอางวงดันเหล็กไว้นะครับ ไม่ให้ตัวเขาไป แบบ ให้ตัวเขาโยกนะครับผม นี่ก็ เราเข้ามาลึกมากนะครับผม นี่ก็ขึ้นเขานิดหน่อยนะครับ ขึ้นเขานิดเดียวนะครับ กันมายาเสร็จ เดี๋ยว EP นี้จบแค่นี้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวพ่อควาญจะไปถ่ายใหม่นะครับผม กว่าจะถึงถนนใหญ่ก็ไกลมากนะครับผม